สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ วันนี้เอาเสื้อมาอวดกันค่ะ ถักเสร็จแล้ว ได้ใส่แล้วอ่ะทีนี้ว่าเสื้อตัวนี้ค่ะ มาจากแบบเอ่อตัวนี้นะคะ มาจากแบบของของคลิปนี้ค่ะ แต่ว่าถักออกมาก็ก็ใกล้เคียงไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ว่าบุภาเอาชายชายตรงๆนะคะ ชายตรงๆเนี่ยค่ะ เพื่อนไปดูเอ่อก็คือลายถักง่ายๆเองง่ายๆ แขนก็ถ่วงๆแบบนี้ค่ะอืมจากจากคลิปตัวนี้นะคะ ที่ที่ลายถักเนาะอืม ทีนี้ว่าจะมาให้ดูทรงเสื้อ เนี่ยค่ะ ใส่แล้ว <laughs> ใส่แล้วเสื้อก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แขนถ่วงๆนะ คอคอปาดนิดนึงชายสั้นค่ะ มาให้ดูว่าเสื้อตัวนี้ใส่ออกมาแล้วบุภาก็ใส่ไปทำงานค่ะได้เห็นว่าเออประชุมกำลังประชุมเด็กอยู่นะคะ เนี่ยค่ะอพอเราใส่มาแล้วบุภาตัวใหญ่นะ แต่ใส่ออกมาแล้วสวยค่ะ สวยใส่กับกระโปรงไปทำงานได้ค่ะ ไม่เป็นไรในออฟฟิศเราเนาะอืม เนี่ยค่ะ มาให้ดู อ่าเสื้อตัวนี้แขนแขนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการถักเอ่อบุภาถักจากข้างล่างนะคะ ถักจากข้างล่างขึ้นไป เนี่ยค่ะ อ่ารอบตัวเราเนี่ยค่ะ ก็ความ เอ่อตัวนี้นะคะ บุภาก็คือเรากะเอากะเอาแต่ว่าด้วยที่บุภาถักไหมพรมอะค่ะ ไหมพรมของยี่ห้อนี้นะ สวยมากเลยนะ ของ ของนกกระยางค่ะ ของนกกระยางเนี่ยค่ะ ใช้ยี่ห้อนี้ ก็อันนี้หมด จำไม่ได้ว่าหมดกี่ม้วน <laughs> ก็ประมาณ เจ็ดแปด ม้วนค่ะ ม้วนละหกสิบบาทนะ ม้วนละหกสิบบาทเนี่ยค่ะ เป็นไหมพรม มันมีน้ำหนัก พอรีดออกมาแล้วมันสวย นี่นะคะ ใช้ไหมยี่ห้อนี้นะ อืม บุภาถักมาหลายตัวแล้ว เนี่ยค่ะ ถักจากข้างล่าง ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เว้นโซ่หนึ่ง เว้นโซ่หนึ่งนะคะ ถักเป็นวงกลม อันนี้บุภาถักเป็นวงกลมนะคะ อันนี้รอยชน รอยชน คือถักเป็นวงกลม พอถักขึ้นไป ขึ้นไปได้ประมาณ เอ่อ จาก จาก จากข้างล่างนี้นะคะ ขึ้นไป คลิปนี้ไม่ได้มา มาสอนถักนะ คลิปนี้มาแนะนำนะคะ ว่า ว่าเสื้อที่ถักออกมาแล้วสวยขนาดไหนเนาะ เราใส่มาแล้วก็สวย เป็นลาย เป็นลายง่ายๆเรียบๆนะคะ สีหวานมากเนาะ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาจนถึง ถึงรักแร้ จากชายถึงรักแร้นะคะ ประมาณฟุต ฟุตกว่านิดนึง ฟุตกว่านิดนึง พอดีไม่ได้เอาเชือกมามัด อืม เนี่ยค่ะ ก็คือจะอยู่ชายกระโปรงพอดี ความกว้างก็น่าจะประมาณ เอ่อ ประมาณสองฟุต สอง เอ่อ สองฟุตค่ะ เนี่ยค่ะ ความกว้าง เพราะว่าบุภาก็ตัวใหญ่อยู่นะ อืม ตัวใหญ่อยู่ แต่มันจะพอดี มันจะไม่ยาวมาก พอเราถักไปจนถึง จนถึง จนถึงตรงที่เรากะรักแร้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แนว เห็นแนวถักของบุภาไหมคะ พอเราถักมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ถักโซ่ต่อ ตรงแขนเนี่ยด้วยบุภาเป็นคนที่มีแขนมีแผลเป็น บุภาเอาโซ่ที่ออกมาเนี่ยนะคะ โซ่ออกมาเนี่ยห้าสิบโซ่ตรงเนี้ยค่ะห้าสิบโซ่ ทีนี้เราก็ถักวนไปกลับไปกลับไปกลับขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ ถักวนไปกลับไปกลับขึ้นข้างบนเนี่ย สังเกตไหมคะ มันจะแนวเดียวกัน ตรงต่อ พออีกด้านหนึ่งพอเราถักได้ด้านหน้าแล้วใช่ไหมคะ ได้ด้านหน้าแล้ว ด้านหลังเราก็มาต่อมาเชื่อมต่อตรงนี้ค่ะ อีกแผ่นหนึ่ง เชื่อมแล้วก็มาชนกันตรงหัวไหล่ ตรงหัวไหล่ที่ชนกันบุภาใช้ใช้อย่างนี้ เชื่อมแบบนี้ มันก็จะมีนิดนึง นิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าชนกันเองมันจะไม่สวย บุภาก็เลยแต่งแต่งแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยค่ะ แขนนะคะบุภาขอแนะนำนิดนึง เพราะว่าพอพอเราใส่อะค่ะ ตรงแขนแขนข้างล่างเนี่ย มันจะยาวกว่านิดนึง แนะนำนะคะ ให้ให้ถักแน่นๆเลยนะ แถวข้างล่างเนี่ยค่ะ แถวข้างล่างเนี่ยประมาณสองสามเนี่ยค่ะ สองสามแถว เนี่ย แถวนี้นะ ถักให้มันแน่นนิดนึง แน่นมือนิดนึงนะคะ แล้วให้มันมันจะออกมาให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ แขนมันก็จะพอดี แต่อันนี้ก็ถ่วงนิดนึงแต่ไม่น่าเกลียดหรอกค่ะ บุภาก็รีด รีดให้มาชน ส่วนพอเราได้ เราได้ตรงที่จะขึ้นหัวไหล่แล้ว ตรงนี้ใช่ไหมคะ แนว แนวนะ บุภาก็วัดแบบนี้ อืม แล้วก็ถักเข้ามาที่จะตรงคอนะคะ คือบุภาใช้ด้านข้างนะ เพราะขี้เกียจนับตรงกลางมันใช่ไหมคะ อ่า คือนับจากด้านข้าง พอเรา พอเรานี้เรามาร์กไว้ เอาเชือกผูกไว้ เชือกผูกไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็นับจากตรงเนี้ยเข้ามา อันนี้นับจากตรงนี้เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบแปด สิบแปดหลัก สิบแปดหลักเนี่ยค่ะ นับเข้ามา จากตรงวงแขนนี่นะคะ เนี่ย นับเข้ามาตรงคอ ทีนี้พอตรงคอค่ะ บุภาถักขึ้น ถักขึ้นไปฝั่งละ อ่า พอตรงคอใช่ไหมคะ ตรงคอเนี่ย มันก่อนที่เราจะจะทำตรงคอนะคะ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะ อันนี้บุภาขึ้นไปสี่ สี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นไปสี่ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็ขึ้นมาสี่เหมือนกัน ด้านหน้าสี่ ด้านหลังสี่ อันนี้มันจะเป็นคอปาด พอเสร็จแล้วก็มาแต่งขอบตัว X แล้วก็มาถักวนรอบ มันก็จะเป็นคอปาดพอดี เป็นคอปาดนะคะ อันนี้จะเป็น ถ้า ถ้าตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนสี่เหลี่ยมเลยนะ เป็นคอสี่เหลี่ยม ด้านหน้าด้านหลังเท่ากัน แต่ แต่ถ้าหลายคนอยากให้ด้านหน้ามันถ่วงมากกว่าด้านหลัง ก็ข้างหลัง ข้างหลังก็ถักขึ้นมาแล้วก็เหลือไว้สักสองแถวก็ได้ แต่ของบุภาเนี่ยเอาเท่ากัน เราจะใส่ด้านหน้าด้านหลังก็ได้ ก็คือมันจะปัดปาดพอกันค่ะ ปัดปาดพอกันเนี่ยค่ะ พอใส่ออกมาแล้วมีแต่คนชมเสื้อตัวเนี้ยสวยมากเลยค่ะ สวยมาก แล้วก็ใส่ใส่ดีมากเลยค่ะ ตรงแขนเนี่ยบุภาแต่งขอบ อันนี้บุภาเคยสอนไว้ในขอบหมวก อืม ขอบหมวกนะ ก็คือถักเป็นตัว X ตัว X รอบนะคะ ตัว X รอบ แล้วพอรอบที่สองเนี่ย เกี่ยวจากด้านใน เกี่ยวช่องช่องช่องออกมา มันก็จะโผล่ออกมาเป็นอย่างนี้ อืม โผล่ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ ตรงเก็บ ก็จะสวย มันก็จะ เอ่อ มันจะดูเรียบร้อยนิดนึง เรียบร้อยนิดนึง แขนก็จะเหมือนใน ในที่บุภาใส่เห็นไหมคะ พอดี ชายก็จะไม่ยาว บุภาใส่ไปทำงานนะตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้กำลังสั่ง สั่งไหมของ เอ่อ นกกระยางมาอยู่ค่ะ ตรงชายนะคะ บุภาก็ทำเหมือนกัน เป็นตัว X แล้วก็ทำก็ข้างใน ถักจากข้างในไปมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อืม วิธีมีอยู่ในขอบเสื้อขอบคอสีชมพูของในคลิปของบุภานะ ที่เป็นลายสับปะรดนะคะ วิธีแต่งขอบขอบเสื้อเนี่ยค่ะ มาให้ดูนะ สวยมากเลยนะคะ รีบถักเลยนะ รีบถักเลยออกมา แต่แต่เอ่อตรงที่ตรงโซ่มันนะคะ เห็นไหมคะ แน่นไหมอ่า ตรงตรงที่จะชนกันนะคะ บุภาทำตรงปักโซ่ อ่าได้แนะนำไว้ใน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 คลิปอยู่เนาะอ่า ที่จะให้มันเป็นเส้นตรงอะค่ะ ที่มันเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาปักอะ เวลาปัก แต่พอรีดแล้วมันก็เรียบสวยเห็นไหมคะ ตอนแรกตอนยังไม่รีด มันก็ดูไม่สวย แต่พอรีดออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะ สวยมาก อยากให้เพื่อนรีบถัก <laughs> ลายนี้นะ เออ แล้วก็ไหมนะคะ ไหมนะ อันนี้ไหมพรมนะ ไหมพรมไม่ร้อนเลยค่ะ ขอบอกไม่ร้อนเลย ไม่คันเลย เพราะไหมอันนี้เขาใช้สำหรับถักให้เด็กอะค่ะ mini cotton สำหรับถักถักเสื้อผ้าให้เด็ก อ่า แล้วก็มันสวย อืม สวยจริงๆ เนาะ อันเนี้ย อืม นะคะ มาให้เพื่อนดู คือพอ พอ พอเห็นอย่างนี้แล้ว นะคะ เห็นไหมคะ ใส่พอดีไหม พอดีอยู่นะ พอดี ชาย ชายจะไม่ยาวมาก ชายจะไม่ยาวมาก นะคะ แขนเห็นไหมคะ แขน โอ้โทษ พอดีขยายไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายไว้ดู แขนก็จะตรงข้อศอกพอดีค่ะ ข้อศอกพอดี นะคะ สวย อืม ดูภาพรวมแล้วสวยค่ะ สวย อืม เนี่ยนะคะ ก็เป็นลายที่ ที่ไม่ยากนะ ลายที่ไม่ยาก ถักเนี่ยค่ะ ถักยาวๆ เวลาถักนะคะ เออ ตรง ตรงแขนนะ ตรงแขนหลายคนบอกทำแขนไม่เป็น พอเราถักมาถึงตรงที่ ที่เราต้องการแล้วนะคะ ความยาวนะ อันนี้เนี่ยค่ะ ความยาวประมาณนี้ ความยาวน่าจะประมาณฟุตหนึ่งอะ ฟุตหนึ่งอะ เนี่ย ประมาณไม้บรรทัดกว่าๆนิดนึง กว่าๆนิดนึง ถ้าเทียบแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแถวของบุผาขึ้นมายี่สิบเจ็ดแถวแต่บุผาตัวสูงนะบุผาสูงร้อยหกสิบแปด อันนี้ยี่สิบเจ็ดแถวนะคะที่ขึ้นมาอืมพอขึ้นมาเสร็จใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหมคะก็ถักโซ่ พอตรงเนี้ย เราถักโซ่ออกไปก่อนนะถักโซ่ไว้เลย ถักโซ่ถักโซ่ไว้ห้าสิบโซ่อีกฝั่งหนึ่งก็ห้าสิบโซ่พอถักโซ่เสร็จทีนี้ก็ถักไปกลับไปกลับเอาเอาด้านหน้าก่อน เอาด้านหน้าก่อนจนจะมาถึงเรากะว่าเออความยาวของแขนนี่เราจะเอาเท่าไหร่ ใช่ไหมคะอ่าพอพอได้อ่าเราก็เราก็ทาบกับอ่า ทาบกับ ตัวเราอะค่ะทาบกับตัวเราอันนี้ของบุผาขึ้นมาอยู่เดี๋ยวนะคะ ถ้านับจากของบุผาอันนี้จะถ่วงนะเสื้อถ่วง ขึ้นมาอยู่ นับรอบก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปด สิบแปดแล้วก็มาล่นตรงคอ ล่นตรงคอนะคะพอพอสิบแปดเสร็จก็มาเหลือไอ้ที่ตรงคอนะคะแล้วก็ขึ้นไปอีกสี่ นะคะตรงตรงตรงวงแขนนะมันก็จะเป็นตัวใหญ่ๆรวมๆนะแต่ว่าสวยนะสวยมากเลยอะ สวยมากเลย เรารีดออกมาเป็นมันค่ะไหมเป็นมัน สีก็สวยๆ <laughs> สีสีตรงนี้ใช่ไหมคะตอนแรกเราเรายังไม่ได้ถักพอถักออกมาเป็นตัวมันสวยมากอืมสวยมากนี่สั่งเข้าไปอีก อ่าประมาณสี่สี่ห้าสีสี่ห้าสีก็จะมาถักลายแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะลายแบบอิตาข่ายตาข่ายแบบเนี้ย ตอนแรกมีน้องคนหนึ่งอ่าเขาถามบอกพี่ภูผามี มีลายตาข่ายมาสอนไหมอืมนะคะก็เลยพอดีเป็นจังหวะที่ไปดูคลิปแล้วมีลายตาข่าย พอเอามาทำแล้วมันสวยจริงๆเนาะมันสวยเนี่ยค่ะเก็บ บุผาว่าก็อันนี้บุผาใช้เข็มค่อยๆระมัดระวังนะเข็มเบอร์หนึ่งจุดสามนะ บุผาไม่ใช้เข็มปกติไหมพรมมันต้องใช้เข็มเบอร์สามใช่ไหมคะ อันนี้บุผาใช้เข็มเบอร์หนึ่งจุดสาม เอาไม่ได้ เบอร์หนึ่งจุดสามนะเป็นว่าเป็นเบอร์หนึ่งจุดสามนะ นะคะเบอร์หนึ่งจุดสามแล้วค่อยๆดึงเพราะว่ามันเป็นไหมพรมใช่ไหมคะค่อยๆดึงค่อยๆเลยแหละแต่ว่าด้วยมันเป็นลายที่ไม่ยากมันถักได้ง่ายถักได้ไวอืมถักได้ไว เนี่ยอยากให้ลองถักอยากให้ลองถักดูนะ ตัวนี้ค่ะ ถักเลยเนาะสวยจริงๆสวยจริงๆแล้วก็ผ้านิ่มมากเนี่ยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ซักนั้นเราไม่ต้องรีดอีกครั้งนะคะรีดครั้งเดียวนะ รีดครั้งเดียว แล้วรีดนะคะรีดด้านในนะรีดด้านนี้ด้านนี้ไม่รีดนะคะด้านที่โชว์ออกข้างนอกเนี่ยค่ะเราไม่รีดนะเรารีดด้านนี้ด้านเดียวรีดครั้งเดียวค่ะรีดครั้งเดียวหลังจากนั้นซักซักแล้วเราก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็แขวนใช้ไม้แขวนแขวนไว้ พอมันแห้งเราก็ใส่ได้ปกติไม่ย้วยนะคะเพราะว่าเราดึงแน่นแล้วเนี่ยค่ะเพราะว่าเรารีดออกมาเนี่ยมันมันหมดความย้วยแล้วไม่ย้วยแล้วเนี่ยค่ะ สวย เห็นไหมคะลายลายออกมา เนี่ยเป็นมันนะอืม โอเคเลยมีแต่คนชมเสื้อตัวเนี้ย <laughs> ถ้าขายเสื้อตัวนี้นะถ้าขายก็ต้องพันห้านะคะเพราะไหมมันไหมมันแพงไหมมันหลายร้อยอืม ไหมมันมันแพงไหมมันม้วนละหกสิบบาทใช่ไหมคะแล้วค่าแรงเราอีกนะอืมถ้าขายก็เป็นพันพันห้า เสื้อตัวนี้ถ้าบุพาขายนะก็ขายพันห้าอืม แต่ว่าอันอันนี้เราเราใส่เราใส่ใส่ไปทำงานใส่อะไรไป คือบุพาไม่ไม่ต้องแต่งแบบฟอร์มอะค่ะแต่ว่าแต่งให้มันเรียบร้อยหน่อยก็ก็ไอ้นี่ได้อืม นะคะมาให้เพื่อนดู มาแนะนำนะแนะนำให้รีบถัก <laughs> เนี่ยค่ะหลายคนที่ถักเสื้อที่ว่าแขนทำแขนยังไงนะคะทำแบบของบุพาเนี่ยได้ถ้าตัวใหญ่ๆถ้าเป็นแขนกระดิ่งถ้าแขนสาวๆตัวเล็กๆใช่ไหมคะก็แขนแขนขึ้นไปนิดนึงตัวเล็กๆก็ทำแขนโผล่ออกมานิดนึงก็จะเป็นแขนกระดิ่งก็จะสวยละอืมแขนกระดิ่งอ่ะ ก็จะสวยถ้าทำแขนแบบนี้นะคะเลยมานิดนึงอืม นะคะไม่ยากตรงคอเนี่ยคอมันปาดอยู่แล้วค่ะพอเราขึ้นไปเนี่ย ขึ้นจากตรงนี้ไปสี่รอบนะคะฝั่งละสี่รอบ คือบุพานับจากวงแขนเข้ามานะเพราะว่าขี้เกียจนับตรงกลาง มันจะได้เท่ากันด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็ถักตัวเองแต่งขอบ พอไม่ให้มัน พอไม่ให้มันย้วยเท่าไหร่อืม นะคะเอามาฝากกันนะสวยๆเสื้อสวยๆค่ะรีบถักนะคลิปนี้ไม่ได้สอนถักนะคะให้ไปดูในในในที่ถักมันเป็นลายตาข่ายเฉยๆค่ะเป็นหลัก เป็นหลักแล้วก็ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่งโซ่หนึ่ง อันนี้นะคะ อันนี้คือต้นแบบ <laughs> ต้นแบบนะคะด้วยที่ถักคือถ้าบุพาเป็นคนมีพุงค่ะถ้าผูกเอวน่ะคือบุพาก็จะพุงเหมือนคนท้องเลยก็เลยเอาเป็นแบบชายสั้นชายสั้นแล้วก็เสร็จไวเรื่องของเรื่องค่ะชายสั้นแล้วก็เสร็จไวส่วนแขนนะของเขาถ่วงเยอะแต่ของบุพาก็เอาแค่ข้อศอกเอาที่เราทำงานเพราะเราต้องทำงานเขียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถักแบบนี้ก็สวยนะ บุพาลงไว้สองลายตรงที่เป็นตะข่ายอะค่ะอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นหลักสองหลัก แล้วก็โซ่ อันแต่ตัวเนี้ยเป็นหลักเดียวพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่อืม อันที่สองหลักนั้นก็สวยนะคะ คือแนะนำก็คือถักถักจากชายขึ้นมาเป็นวงกลม เป็นวงกลมตรงๆขึ้นมาเลยเออแล้วมันจะลายมันจะสวยค่ะนะเนาะอาจจะต้นต้นแบบจากลายนี้นะคะ ลองทำดูเนาะแล้วก็ปรับปรับปรุงเอาค่ะบางทีอาจจะไม่เหมือนเขาซะทีเดียวเอาที่เราใส่ออกมาแล้วสวยค่ะใส่ออกมาแล้วสวย คือถ้าชายชายชายเสื้อมันไม่ยาวมากค่ะยังไงก็ออกมาก็มันก็ใส่มันจะพอดีอะ ชายเสื้อไม่ยาวมาก เพราะว่าใส่กับกระโปรงใส่กับอะไรใส่กับกางเกงก็ได้อยู่อืม นะคะมาฝากเพื่อนอีกคลิปหนึ่งนะอ่าลองทำกันดูนะคะง่ายๆเนาะไหมอันนี้ ไม่มีส่วนได้เสียกับไหมนกกระยางนะคะ <laughs> แต่เห็นว่าใช้ใช้แล้วดีมากค่ะตัวนี้เดิมทีเอามาถักเอ่อมาถัก หน้ากาก หน้ากากอนามัย ทีนี้พอถักหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะก็เลยก็เลยเอามาลองถักเสื้อดู แล้วถักชุดแสกสีชมพูลายลายสับปะรดนะคะขอบอกว่าสวยมากสวยมากบุภาจะถักต่ออีกอยู่ แล้วก็มีสีเหลืองอีกตัวหนึ่งอืมทีนี้ก็ถักเอ่อก็ถักได้หลายตัวแล้วนะคะแต่ว่า คือถ้าใช้ไหมพรมตอนนี้มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนแล้วก็เออมันนิ่ม มันนิ่มเนาะแล้วก็ถักง่ายได้ไวอ่าประมาณนั้น เพราะไหมซัมเมอร์เนี่ยบุภาจะหมดสิทธิ์เลยตามองไม่เห็นสายตามองไม่เห็นห้าสิบหกแล้วนะคะตามองไม่เห็น ก็เลยมาฝากเพื่อนไว้ อีกคลิปหนึ่ง เนี่ยค่ะ เนาะฝากไว้ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะรีบถักนะจะได้เอามาใส่อวดกันค่ะสวัสดีค่ะ